กรมการศาสนาได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยร่วมสร้างสังคมคุณธรรม ผ่านคุณธรรมหลัก ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู โดยดำเนินการดังนี้ ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของผู้บริหารและสมาชิกในองค์กร และหน่วยงานภายในได้มีการประกาศเจตนารมณ์เป็นข้อตกลงเป็นของตนเอง และลงนามในประกาศร่วมกัน ดำเนินโครงการเพื่อขับเคลื่อนตามเจตนารมณ์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ หก โครงการ ได้แก่ โครงการอู่ข้าวอู่น้ำ ความสำเร็จในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าห้า โครงการ Happy Workplace ความสำเร็จในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละร้อย โครงการ All Close All Safe ปิดก่อนพัก ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ โครงการอาหารว่างและอาหารกลางวันกลางใจ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละร้อย โครงการออมทรัพย์กระชับมิตร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าสอง โครงการจิตอาสาสัญจร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละร้อย จากการดำเนินโครงการส่งเสริมคุณธรรมของกรมการศาสนา ทำให้บุคลากรในองค์กรมีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มีความพอเพียง มีวินัย ความสุจริต และจิตอาสาที่เพิ่มมากขึ้นตามผลการประเมิน ส่งเสริมให้บุคลากรได้ร่วมกิจกรรมทางศาสนา นอกเหนือจากที่ได้รับผิดชอบ และรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทย หรือผ้าท้องถิ่น ในกิจกรรมต่างๆของหน่วยงาน ประกาศยกย่อง เชิดชูบุคลากรที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่าง และได้มีการยกย่องหน่วยงานภายใน ที่มีการส่งเสริมคุณธรรมเป้าหมายจนเป็นแบบอย่าง ผลจากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้กรมการศาสนาได้รับการประเมินเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และได้รับการประเมิน ไอ ที เอ ในระดับ เอ เอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้คะแนนอันดับหนึ่งของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม ต่อเนื่อง สอง ปี เป็นหน่วยงานต้นแบบที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยจะขยายผลการดำเนินงานไปยังเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างพลังและปลุกจิตสำนึกในการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงาน จากนี้ไปพวกเราสัญญาว่าจะพากรมการศาสนาสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบให้ได้